สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามาดูความมหัศจรรย์ของแม่มือปืนนะครับ ตอนนี้ทุกตัวกก กก กกนะครับ กกนะครับ กกครับ อันนี้เรามากินข้าวตัวนี้สองตัวนี้ตัวนั้นกำลังจะไข่ใหม่ นะครับ แล้วก็นี่คือมือปืนนะครับ ที่เลี้ยงลูกอยู่ทั้งหมด2ชุดครับอันนี้เป็นชุดพี่ชุดน้องข้อเดียวกันนะครับผม ที่ยังไม่ทันจะบินเลยนะครับน้องออกมาแล้วนะครับ เลี้ยงข้อเดียวกันปกติผมออกมาป้อนนะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่ว่างนะครับนี่ครับดูครับ ดูครับนี่ครับอ้าปากให้ล้วงกินเลยครับ ป้อนทั้งตัวบนตัวหนึ่งป้อนตัวบนตัวหนึ่งป้อนตัวล่างนะครับ นะ ป้อนเสร็จก็รีบมากินกินกินข้อนี้ผมให้ถ้วยอาหารถึง1 2 3 4 4ถ้วยนะครับ เพื่อให้เขาเนี่ย กินเต็มที่เลยนะครับกินเต็มที่ไม่ขาดเลยใครที่เลี้ยงตัวไหนที่เลี้ยงลูกอยู่นะผมจะใส่เต็มที่เลยนะครับ ใส่หลายๆอันเลย ไม่ให้ขาดเลยนะครับตัวบนรังนั้นก็มีนะครับทุกคน บนรังนั้นก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับอันนั้นเป็นคู่ใหม่ เป็นคู่พี่คู่น้องนะครับ นะเป็น แม่มาเลนะครับพ่อเป็น นกเก่งนะครับอ่างต้นนะครับ แต่ก็ไม่ confirm ว่าจะติดอ่างไหมนะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบคารมนะครับ สองคู่นี้นะครับนี่ กินเสร็จก็ขึ้นไปป้อนบนตัวนึงป้อนบนตัวนึงป้อนล่างนะครับมันจะมีตัวหนึ่งที่ป้อนตัวหนึ่งที่ไม่ป้อนนะครับสองตัวนี้แต่ข้อดีคือมันเปลี่ยนกันป้อน บนตัวล่างตัวนะครับเวลาผมไม่ว่างผมก็กลับมาก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับ จากที่เลี้ยงตัวบนอยู่นะครับแล้วทีนี้ผมไม่ว่างผมก็เอาตัว ชุดก่อนมาวางไว้นะครับสองตัวนะครับตัวนึงอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กินไปนะครับป้อนไปเหมือนเดิมป้อนทั้งสองคู่เลยกินอาหารทั้งวันนะครับแต่อาหารนี่ห้ามขาดเลยนะครับเขาป้อนไหวนะป้อนทั้งวันเลยนะครับผัดกันป้อนตัวนึงป้อนตัวนึงตัวนึงป้อนอีกคู่นึง นะครับแต่อาหารนี่คือต้องไม่อั้นนะครับต้องเต็มที่ นี่ครับนี่ครับป้อน ขนาดออกไปตั้งหลายวันแล้วนะครับ ออกมาก็ยังป้อนเฉยเลย นะครับนี่มันมือปืนชั้นยอดนะครับตัวนี้ นี่กำลังเรียกสองรังนู้นกำลังจะไข่ใหม่นะครับ แต่พวกนี้ก็คือฟัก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 ไข่นะครับ <laughs> อันนี้ไข่แล้วไข่แล้วอันนี้เป็นสปีดก้านขาวนะแต่เป็นนกแดงนะครับ ลูกออกมาจะได้เป็นก้านขาวใส่ไปให้ ตัวไหนฟักว่า ตัวนี้นะครับตัวนี้ฟักให้นะครับ แล้วก็มีก้านขาว จะเรียกว่าอะไรอ่ะ หลังเกล็ดแดงก้านขาวนะ หรือว่า จ้านขาหลังเกล็ด นะครับคุณลุงจะพูดว่าอย่างนั้นนะครับ ต้นฉบับของเขา ปล่อยเขาป้อนไปนะครับอันนี้ก็มีหน้าที่ไข่ ไปนะคะ เดี๋ยวก็ไม่พระพี่เลี้ยงเลี้ยงนะครับ มหัศจรรย์มากทุกคนนะครับ แม่นี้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 ไม่เคยไข่แต่ว่าเอาไข่ให้ฟักเฉยนะครับงงมากเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้เป็น ตัวใหญ่นะครับตั้งแต่คอเลือนๆนะครับ พอมาไม่นานก็ เริ่มนอนบนรังเอาใส่ให้ก็เขี่ยเข้าอกแล้วก็กลับไข่แล้วก็กกแล้วก็เอารังมาเสริมตลอดนะครับมันเยี่ยมนะครับ ไปแล้วครับทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามเพจนะครับกูมักฟาร์มนะครับฟาร์มสัตว์สวยงามยโสธรแล้วก็ YouTube นะครับสดนำชัยสตอรี่ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน